ได้ทำบุญถวายทานแด่ผักสมคุบาอาจารย์ที่ได้มาเป็นเดือนนาบุญถึงเก่าองค์จากวัดต่างๆเสว่าวได้กระทำสิ่งที่ปราดบัณฑิตเมนทีสนทั้งหลายสักเสร,ริญพระฉะนั้นอัตามาภาพจิงเอาธรรมกาถา,ม,กกามากาวเพื่อเป็นลักแห่ง การประพฤติปฏิบัติสืบต่อไปเป็นการเพิ่มพูนปุญญาราศีปัญญา,าบารมีให้สูงยิ่งขึ้นที่พระภูมิพระภาคเจ้าได้ทรงตัดไว้อยู่ในทริษูสรสังยุตตนิกายสคาถาวรปฏิปดกเหล่มที่สิบหาขอที่เก่าหอยสิบเ่าที่สามหอยสี่เอ พระองค์ได้ทรงตัดว่าทรัพย์อันประเสริฐที่มีอยู่ในบุคคลใดบุคคลนั่นจะเป็นคนบอจนเป็นคนที่เต็มบริบูรณทรัพย์อันประเสริฐเหล่านี้คืออันใดหนึ่งยัสสศัทธาตถาคติณัจาราสุปฏิทิตาความเป็นผู่เหลื่อมใส ศรัทธาหมั่นคงในองค์พระตถาคตเจ้าหรือว่าองค์พระพุทธเจ้าความเหลื่อมใสอันหมั่นคงในพระธรรมศีลันจะยัตสักรลยานังอริยกันตังปสังสิตังความเป็นผู้มีศีลที่พระอริยเจ้าสังดาเสร,ริญสังเคปาสาโทโยัตสัทธิ 3. ซึ่งแปลว่าความเหลื่อมใสอันมีในพระสงฆ์อุสุภูตัน迦ทศนัง 4. แปลว่าความเป็นผูม้มีสัมมาทิฏฐิมีปัญญามีความเห็นอันกงตามธรรมตามความเป็นจริง อาาลิโทติตังอาภุผู้ใดมีคุณธรรมสีประการเหล่านี้พระพุทธเจ้าปราดเมธีสนทั้งหลายมีองค์พระพุทธเจ้าพระอระหันต์ทั้งหลายกาวว่าเป็นคนบ่จนอมโมคันตัส,สีวิตังสีวิตของเขาบ่อวางเปล่าที่นี่คำว่าสับแปลว่าเครื่องปลื้มใจ เรื่องเห็ดให้อิ่มใจปลื้มใจสัพมีทางสั์ภายนอกและสั์ภายในสัพภายนอกคือวัตถุเงินคำเหื่อศารบ้านซองญาติพี่น้องลูกหลานใหน้นาหัวสวนสิ่งเหล่านี้เป็นสั์เหมือนกันเพราะเห็ดให้ปลื้มใจที่นี่สั์ภายในคือคุณธรรม อย่างน้อยเบื้องต้นก็คือคุณธรรมที่ได้ก่าวมาสีะการสัพภายนอกก็ดีสัพภายในก็ดีเฮตให้เกิดความปลื้มใจอิ่มใจปิติใจยังมีเงินมีคำในถงุงในไถยมีเงินมีคำอยู่ในธนาคารเท่ากับอิ่มใจปลื้มใจมีบา้านมีเฮือน เป็นทีอยู่อาศัยเท่ากับพื้มใจอใจิ่มใจมีลูกมีหลานเท่ากับพื่มใจดีใจที่นี่วัตถุเงินคำไฮนาหัวสวนดินดอนตอนหยาศ์ส,สาหัวควายทั้งหลายที่เห็นให้พื่มใจซึ่งเป็นสิ่งภายนอกเหล่านี้เป็นของที่มีอยู่ในโลกเข้ามาเอาอยู่ในโลก เมื่อเข้ามาตอนเข้ามาเข้าบรไเด้ถือมันมาพอาะนั่นเข้ามาหาเอาในโลกไข่าย่ไม่ยืมเอาในโลกบัดเวลาพวกเขาจากไปมันก็ประเดี๋ยตามเข้าไปสู่โลกหนาสัภายนอกทั้งทวงที่ก่าวมาเถิงว่าจะเหตุให้ปลื้มใจสุขใจแต่ว่ามันก็เหตให้ทุกข์ใจได้เหมือนกันอย่างมีเงินมีคำ หลวงหลายถึงจะปลื้มใจดีใจแต่มันก็ยังซ่อนด้วยความกังวลความห่วงหาจุดติดและอะไรเ,เสื่อนซานบัดสองให้หน้าขัวสวนก็เหมือนกันถา้าบมีปัญญาในการบริโภคในการอยู่การใส่ก็ะเฮ็ดให้ติดยึดติดถือมันและก็ห่วงหาอะไรนําไปสู่ความถูกได้นําไปสู่ความทุกข์ใจได้ ลูกล้านญาติพี่น้องก็เหมือนกันลูกมีหลายประเภททาลูกดีลูกอยู่ในโอวาทจริงเป็นสัพันประเสฐพระพุทธเจ้าว่าลูกใดอยู่ในโอวาทเสื่อฟังมารดาบิดานั่นได้ซื่อว่าเป็นสัพันประเสรฐของบารดาบิดา พาลูกบ่อยู่ในโอวาทโบเสือความัารดาพิดานั่นก็เหตห้มารดาพิดาถูกใจสับเรานี่จริงนําไปสู่ความถูกได้แต่ว่าสับคือคุณธรรมภายในเป็นต้นว่าความเหลื่องใสศรัทธาในองค์พระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสังฆเจ้าและความเป็นผู้มีศีล ความศรัทธาเสือรร่อมกมเหตจิตใจของตัวเองทำความเห็นของตัวเองให้เสื่อมกร,รมมีความเห็นอันสื่อกงว่าเหตดีดีเหตสัวสัวทำดีได้ดีทำสัวได้สัวจริงหลีกเว้นกรรมสัวทำแต่กรรมดีอันนี้การที่มีคุณธรรมเหล่านี้ใน จิตในใจจริงเป็นสับเครื่อปื้มใจอันประเสริฐเมื่อใดมีจิตรัทธาเหลือกใสในพระรตนารายอย่างมั่นคงมีศีลอย่างน้อยศีลหาศีลหาเป็นมนุษย์ธรรมหลังจากนั่นก็เป็นผู่มีความเห็นอันถูกต้องคือทวามดีได้ดีเหตุสัวได้สัวแล้วจงแลวละเว้นความสวนทำแต่ความดี อันนี้จะได้หับความอิ่มใจปื้มใจความอิ่มใจปื้มใจอันเกิดจากคุณธรรมนี่จะติดตามเข้าไปาทุกภพทุกชาติทาภพนี่และภพหนาพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเมื่อใดคนมีคุณธรรมเหล่านี้จะเป็นคนบวจนก็คือมีสเสบียงอาหารมีเครื่องป้องกันมีเครื่องคุ้มครองทั้งภพนี่และภพหนา เพราะฉะนั้นพวกเขาทั้งหลายได้หาทานได้สมทานศีลได้ฟังธรรมพร้อมทั้งได้เอาลูกเขามาบวชในธรรมวินัยได้หาทานด้วยวัตถุทานก็ดีดว้วยธรรมทานก็ดีนี่สิว่าพวกเขาได้ทำชีวิตของพวกเขาป่หหายจนํำว่าความจนคือความขาดแคลน คนถึงจะมีวัตถุสับสมบัติอย่างหลวงหลายมันกับขั้นบ่กพ่อบ่ออิอ่มมันกับเป็นคนจนความจนเพราะความบ่มีความจนเพราะความบม่มพ,อบพอ่อบางคนจนเพราะบ,บม่มีคือเขิดข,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 ขาดขาดเขินสับสมบัติวัตถุอัตขัดยากจนลำบากอันนี้เอื่นว่าจนเพราะบ,บ่มี บ,บ้มีที่อยู่อาศัยเฮือนซานบ้านซองขาดญาติพี่นอ้องแต่ว่าคนบางคนมียางหลวงหลายล้นเหลือมีเงินเป็นหลายตื้มีเฮือนเป็นหลายหลังมีรถเป็นหลายคันแต่ว่ายังพอบเป็นทำจิตใจยินดีบเป็นให้ทานบเป็นเขากัยังสสีอวเป็นคนจน แต่ว่าคนใดหู้จักไห้หู้จักเมตตาหู้จักเสียสละและกัมีศีลเป็นผู้มีความเหลืองใสคนนั้นจะเป็นคนบอ่อจนเป็นคนที่เต็มบ,บริบูรณ์เขาจะบอ่อจนในวัตตะสงสารการเกิดขึ้นมาแต่ละภพแต่ละศาสตร์ในวัตตะสงสารผู้ใดสาางคุณธรรมสี่ประการเหล่านี้ให้เกิดมีในตน คนนั้นจะบ่จนในวัฏสงสารแต่ว่าขั้นบ่มีคุณธรรมที่กล่าวมานั้นเขาก็จะมีแต่ในชาติปัจจุบันแต่ว่าพบต่อไปชาติต่อไปก็บ,บ่หักประกันว่าจะมีบริบูรณ์หรือบอ่เพรฉะนั่นทรัพย์สมบัติภายนอกจึงเป็นเครืองที่จะนําไปสู่ทรัพย์สมบัติภายใน เอาเงินเอาคำสับสมบัติทีเป็นของโลกพอเป็นสาละแกนสารทีติดตามเข้าไปพอได้มาเปลี่ยนให้เป็นสับอันเป็นสาละแกนสารทิดซ้อยหอยตามพวกเข้าไปทุกพบทุกสาสต์ขออนุโมท